สำหรับคลิปนี้จะเป็นแบบฝึกหัด 4.2 เรื่องความน่าจะเป็น ข้อ 3 ในหน้า 132 แบบฝึกหัด 4.2 เรื่องความน่าจะเป็น ข้อ 3 หน้า 132 โจทย์บอกว่า ในถุงใบหนึ่ง ใส่เหรียญบาทไว้ 100 เหรียญ โดยเขียนหมายเลขกำกับไว้บนเหรียญด้วยนะคะ ก็เขียนหมายเลข 1 ไว้ที่เหรียญหนึ่งหมายเลข 2 อีกเหรียญหนึ่งหมายเลข 3 อีกเหรียญหนึ่ง จนถึงหมายเลข 100นะคะก็คือเหรียญบาทแปะไว้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 จนถึง 100เรียนสังเกตนะคะ1 2 3 คอมมาก่อนแล้วจุด 3 จุดคอมมาแล้วก็ 100 อันนี้วิธีการเขียนที่ถูกต้องในทางคณิตศาสตร์นะคะ สุ่มหยิบขึ้นมา 1 เหรียญ สุ่มหยิบเหรียญเดียวนะคะแล้วให้หาความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นเราต้องหาจำนวน sample space ก่อน มี 100 เหรียญแต่หยิบ 1 เหรียญนะคะ sample space คือสุ่มหยิบ 1 เหรียญจากเหรียญที่มามีหมายเลขกำกับ100เหรียญได้ 100 วิธีใช่ไหมคะเราหยิบเหรียญเดียวจาก100เหรียญก็คือได้ 100 วิธี อันนี้ไม่ต้องแจกแจงแล้วนะคะจำนวน sample space เราจะหาความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นต้องหาจำนวนค่ะจำนวน sample space ก็คือ 100 หยิบ 1 เหรียญจาก100เหรียญก็ได้ 100 วิธีทีนี้ข้อ 1 สนใจอะไร สนใจเหรียญที่เป็นจำนวนเต็มบวกนักเรียนคะหมายเลข1ถึง100เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมด เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ 1 เหตุการณ์ที่ 1 เหรียญ1เหรียญหยิบเหรียญ1เหรียญที่เหรียญจะได้เป็นจำนวนเต็มบวกก็ทั้ง100เหรียญนะคะงั้นหยิบ1เหรียญจาก100เหรียญก็ได้100วิธี ก็ได้100วิธีจำนวนสมาชิกในเหตุการณ์ที่ 1 100จำนวนสมาชิกใน sample space ก็ 100 เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นในข้อ 1 คืออะไร ความน่าจะเป็นคือหยิบเหรียญ1เหรียญแล้วได้จำนวนเต็มบวก ก็คือ100ส่วน100เท่ากับ 1 คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน คือนักเรียนมีหมายเลข1ถึง100นักเรียนหยิบขึ้นมายังไงมันก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนั้นโอกาสเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ 1 เหตุการณ์เต็มๆคือ 1 หรือ 100% นั่นเองนะคะข้อที่ 2 ค่ะ หยิบแล้วได้จำนวนคู่ หยิบแล้วได้จำนวนคู่ ไอ้หมายเลข1ถึง100เนี่ยจำนวนคู่มันก็มี50จำนวนถูกไหม ก็คือ2 4 6 8 10 12 14 16ก็คือ50จำนวนเพราะฉะนั้นถ้าเราหยิบ1เหรียญ หยิบ1เหรียญจากเหรียญที่เป็นจำนวนคู่50เหรียญสนใจเฉพาะเหรียญที่เป็นจำนวนคู่แล้วเราหยิบเหรียญเดียว1เหรียญจาก50เหรียญก็ได้50วิธี ได้50วิธี ดังนั้นจำนวนเหตุการณ์ในเหตุการณ์ที่จะได้จำนวนคู่ก็คือ50อันนี้อ่านว่าความน่าจะเป็นของการหยิบเหรียญ1เหรียญจาก100เหรียญแล้วได้เป็นจำนวนคู่ เท่ากับ50ส่วนร้อย50ส่วนร้อยค่ะหรือเศษ1ส่วน2ครึ่งครึ่งอะลูก มีเหรียญอยู่100เหรียญหยิบขึ้นมาเหรียญหนึ่งโอกาสที่มันจะได้จำนวนคู่ก็ครึ่งครึ่งค่ะ50ส่วนร้อยหรือ1ส่วน2หรือ 50% ต่อไปในเหตุการณ์ที่3ในเหตุการณ์ที่3ได้เหรียญที่เป็นจำนวนที่หารด้วย5ลงตัว จำนวนที่หารด้วย5ลงตัวนักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่5 5 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100นับทันไหมคะว่ามีเท่าไหร่มี20ค่ะเนี่ยครูเขียนให้ดู50 15 20จนถึง100มีทั้งหมด20นับเอาลูก เพราะฉะนั้นจำนวน1ถึง100ค่ะที่หารด้วย5ลงตัวเนี่ยมี20มี20ค่ะ เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ที่3ในเหตุการณ์ที่3นะคะเราจะหยิบขึ้นมา1เหรียญแล้วได้เหรียญที่ หารด้วย5ลงตัวก็จะมีทั้งหมด20วิธี20วิธี นะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่3จำนวนที่จะเกิดขึ้นได้ก็20อันนี้อ่านว่าความน่าจะเป็น ที่จะหยิบเหรียญขึ้นมา1เหรียญ แล้วได้เหรียญที่เป็นจำนวนที่หารด้วย5ลงตัวก็จะเท่ากับ20ส่วนร้อย หรือเศษ1ส่วน5นั่นก็คือโอกาส ที่นักเรียนจะหยิบเหรียญขึ้นมา1เหรียญ จากเหรียญในถุงอะค่ะที่เป็น100เหรียญนั่นนะหยิบขึ้นมา1เหรียญแล้วจะได้จำนวนที่หารด้วย5ลงตัวก็1ส่วน5หรือ 20% โอกาสที่จะหยิบขึ้นมา1เหรียญและเป็นเหรียญที่หารด้วย5ลงตัวก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ก็20ส่วน5แต่ตัว 20% หรือเศษ1ส่วน5อ่ะข้อสุดท้ายของข้อ3ย่อยนะคะโทษข้อสุดท้ายของข้อ3ใหญ่ เขาบอกว่าให้หาความเนี่ยเป็นที่จะหารด้วย5ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นก็ง่ายนิดนึงเมื่อกี้ข้อ3หารด้วย5ลงตัวมี20เหรียญเพราะฉะนั้นหารด้วย5ไม่ลงตัวก็มี80เหรียญ อันนี้เขาเขียนวิธีทำตามนี้นะคะ แต่ถ้าคิดในใจก็อันนี้ไม่ลงตัวมี 20 ไม่ลงตัวก็มี 80 นะคะเหตุการณ์ที่ 4 เหตุการณ์ที่หยิบเหรียญ1เหรียญได้เหรียญที่เป็นจำนวนที่หารได้ 5 ไม่ลงตัว 80 เหรียญได้ 80 วิธี เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกในเหตุการณ์ที่ 4 ก็เป็น 80 sample space เป็น100ข้อเดียวกันนะคะยังอยู่ในข้อ 3จำนวน sample space ยังเท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของการที่จะหยิบเหรียญขึ้นมา1เหรียญแล้วได้เหรียญที่หารด้วย 5 ไม่ลงตัวก็คือ 80 ส่วน 100 หรือ 4 ส่วน 5 4 ส่วน 5 ก็คือ 80% โอกาสที่หยิบขึ้นมา1เหรียญนะคะแล้วหงายขึ้นดูมาปุ๊บเนี่ยเป็นเหรียญที่หารด้วย 5 ไม่ลงตัว โอกาสที่จะเป็นอันนั้นก็ 80% ด้วยกันนะคะ ก็จบสำหรับข้อที่ 3 ในหน้า 132 นะคะเรียนฟังแล้วก็เขียนลงสมุดค่ะ